กว่าจะผ่านจะพ้นวันเวลา
มาสิริราช
ที่จะยอมรับ
พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี นำรัฐมนตรีซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งใหม่ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่
เป็นกำลังใจ ต้องเอาความคิดถึงที่มีผลักดันไม่ให้ท้อใจ เก็บทุกอย่างกลับมาวางตามเดิม เอาครอบครัวและรูปเธอคืนมา มาวางไว้ที่เดิมนั้น ให้ได้มองไปแล้วเหมือนมีเธอ ได้มองไปแล้วเหมือนว่าเธอยังอยู่ บอกชีวิตให้ก้าวไป ให้หายใจไปวันๆ ทุกๆการเดินทางของฉัน ฉันรู้จะมีเธอมองดูไกลๆ จะดีจะร้ายจะล้มจะลุกขึ้นเดินต่อไป ถึงแม้บางครั้งจะเงียบเหงา ฉันไม่เคยเดียวดาย แค่มองรูปเธอก็พอชื่นใจ ถึงแม้เธอจะไม่อยู่ในชีวิตฉัน แต่เธออยู่ในหัวใจ